สวัสดีค่ะ พบกับคุณเขมไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงว่าคนที่เกิดวันจันทร์จะเป็นอย่างไร มีผลตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ การงานนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องโชว์ศักยภาพตัวเองออกมานะ ว่าเราทำได้ดี แต่ใจคุณข้างในเนี่ยยังกล้าๆกลัวๆค่ะ เพราะแบบว่ากลัวที่จะทำผิดเนาะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณผิดหวังกับสิ่งที่ทำอยู่เรื่อยๆ ประสานงานกับลูกค้าในช่วงนี้ก็จะสำเร็จนะคะ สมัครงานก็จะได้งาน และจะได้อยู่ในสังคมที่ดีด้วยค่ะ ทางด้านการค้าขายนะคะ ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลย แบบไม้คุณได้ชื่นใจเลยอะค่ะ สู้ๆนะคะ การเงินค่ะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะมากๆเลย ใครที่จะกู้เงินในช่วงนี้ยังไม่ผ่านนะคะ เพราะเอกสารของคุณเนี่ยยังติดขัด จะต้องได้รับการแก้ไขค่ะ หวังอะไรแล้วก็ยังไม่ได้อย่างที่หวังนะ มีเกณฑ์จะ อ่า มีเกณฑ์ที่จะถูกคนหลอกเอาเงินได้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ระวังไว้ด้วยค่ะ ความรักนะคะ คนมีคู่นะคะ ชีวิตค่อนข้างที่จะสุขสบายค่ะ หากคุณทำงานหนักนะ ขอให้พักผ่อนบ้างนะคะ อาจจะได้หาหมอเนาะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ คนโสดค่ะ อกหักมาใหม่ๆใช่ไหมคะ จะมีคนเข้ามาคุยค่ะ เขาเต็มที่กับคุณนะ แต่คุณค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองมากเกินไปนะคะ พูดห้วนๆนะคะ ยังไงก็ใจอ่อนกับเขาบ้างก็ได้นะขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับฟังจนจบเนาะ เพราะเป็นการดูดวงสั้นๆแบบได้ใจความนะคะ เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย